โอ้ นายัน
ซอง
จะแต่งงานใหม่เหรอ ดีใจด้วยนะครับนายันโอ้ เอาเมียได้แล้วโอ้โห
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่แต่งงานไม่ใช่ซองแต่งงาน
อะไรอ่ะ
ซองกฐิน
ฮะ
ซองกฐินบุญกฐิน
เฮ้ย
บุญกฐิน
ยันผมไปแล้วไม่ว่างครับ
ซองหยังงานบวช
ดูก่อน
บวชลูก ซองกฐิน
บิวบิว ซองไป
แม่นหยังครับผม
ซองอ่านดูก่อนซอง
ห่วยห่วยห่วยซองหยังครับเนี่ย
ดูก่อน
งานแต่งเดี๋ยวครับห่วยงานแต่งบ่ต้องเอามาครับผมผมไปอยู่แล้วครับงานแต่งบ่
เอ้า ไม่ใช่
พี่นังครับ ว้ายผมบ่ไปแล้วแต่เงินกินข้าวผมมีอยู่ โอ้ยเอาซองกฐินมาให้แต่เงินผมกินข้าวผมมีอยู่ครับ โอ้ผมมางานแต่งผมไปแท้ครับงานแต่งครับ โอ้พี่น้องเอาซองมาให้กันนะ
แต่ง ผู้ชีวิตปัญญาใช้เอาเงินไปหาแต่งเมียเนาะ
จักแล้วครับถ้างานแต่งผมไปครับผม ผมเซิร์นกับไปครับนี่ซองกฐินมานี่แม่โอ้ย
นี่งานบุญกฐิน บุญกฐิน บุญกฐินบ้านปะกุงใหญ่ครับแต่บ้านผมเองครับ
โอ้ ครับผม ครับ
อ้าวสวัสดีครับน้าสายัณห์
สวัสดีครับ
สรุปเมื่อกี้ก็คือมุกใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อกี้มันคือมุกใช่ไหม
ครับ
อ่า สรุปอะไรครับสรุปอะไรซอง
ซ่องกฐินครับ
ซองซองกฐิน
ครับผม
ไหนไหนดูที่กฐินครับ ซองกฐินนั่งเลย อยู่ที่ซองกฐินเหรอครับ
ครับกฐินบ้านผมครับปะกุงใหญ่ครับอำเภอศรีเมืองใหม่ครับ
อ๋อ กฐินบ้านน้าสายัณห์เนาะศรีเมืองใหม่
ครับผม ศรีเมืองใหม่บ้านปะกุงใหญ่ครับ
ป่ากุ้งใหญ่
ตำบลลาดควายอำเภอศรีเมืองใหม่ครับ
อ๋อ สรุปเมื่อกี้ก็เป็นมุกนะครับ
ครับผมไอ้ก็ทำ
ความจริงพวกเราก็ไม่ได้กลัวซองใช่ไหม
ครับผมก็ทำกองบุญไปสองกองยังไม่รู้ว่าจะทำก็คิดว่าจะทำให้ น้องทิวกองหนึ่งให้พ่อกองหนึ่ง
ต้อง
ก็เลย
ต้องต้องใส่ไหมครับ
ใส่ใส่หมดครับ
ต้องใส่นะ
ก็เลยเอามาให้ โต้งให้โอเด้ให้บิวร่วมกันทำบุญเพราะอยู่ด้วยกันครับ
อ๋อ บิวบิวก็ใส่นะครับ
ใส่ครับ
ผมผมใส่ไหม
ใส่ครับ
<laughs> ไม่ได้วิ่งหนีเหมือนในคลิป
ก็อยู่ ครับ
อ๋อเป็นมุกนะครับ
อยู่ด้วยกันก็เลยช่วยก็ฝากช่วยทำบุญด้วยกันครับ
ฝาก เอฟ ซี ร่วมอนุโมทนาบุญกับเราด้วยนะครับเนาะ
ครับ ผมก็ทำกองบุญสองกองก็จะให้น้องทิวกองหนึ่งให้พ่อผมกองหนึ่งครับ
ครับ
เพราะพ่อผมก็เสียไปนานนะครับ
อ๋อครับ
มีโอกาสถ้าโควิดจางก็จะทำบุญให้น้องครับยังไม่ได้ทำเลย
ยังไม่ทำบุญ
แต่จะทำบุญร้อยวันก็โควิดมา
ครับ
จะทำ
อ๋อ
ปีที่แล้วก็โควิดเข้ามาอีก แต่ทำนี่ลูกพี่ก็โควิดเข้ามาอีกลูกพี่รอว่าให้หาย
ครับ ใช่ บ้านนายันอยู่ที่ไหนวัดวัดวัดอะไรครับ
วัดชัยมงคลครับ
วัดชัยมงคล
ชัยมงคล
บ้านป่ากรุงใหญ่
บ้านป่ากุงใหญ่ตำบลลาดควายอำเภอศรีเมืองใหม่ครับ
อำเภอศรีเมืองใหม่
ครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
ครับผม ครับผม ไอ้วันที่สิบเอ็ดครับ ก็จะทอดครับ ทอดกับทอดกฐินวันที่สิบเอ็ดสิ
ครับ
สิบเอ็ดกับสิบสองครับ
สิบเอ็ดวันสิบเอ็ด
วันทอดกฐินครับ
สิบเอ็ดตุลาคมพฤศจิกา
ครับ เดือนพฤศจิกาที่จะถึงนี้ครับ
อ๋อ ฝาก เอฟ ซี ที่อยู่อุบลเนาะศรีเมืองใหม่
ครับผม
ก็จะไปร่วมงานทำบุญได้นะครับเนาะ
ทำบุญครับวัดชัยมงคล
วัดชัยมงคลบ้านป่ากรุงใหญ่หรือว่า
บ้านปากกรุงใหญ่ครับอำเภอ
เอฟ ซี ที่อยู่ไกลๆ
ก็ ทำ
ก็ร่วมอนุโม
ครับก็จะ
ตั้งจิต
พอเอ่อได้ก็จะเอามาเอาแนวเข้าตัวอำเภอครับ
โตโต้
ครับ
เป็นไงสรุป
ครับสวัสดีครับ
สรุปไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวซอง
ไม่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 ครับ เราแค่เป็นคอนเทนต์เป็นมุกฮะ จริงๆเราก็
ทำบุญไหม
ทำทำที่ทำ
ใส่ไปเท่าไหร่ครับ
เมื่อวานใส่ไปยี่สิบรูปีพี่
ยี่สิบรูปี
ครับ
เรามีน้อยเราก็ทำน้อยแต่เราใจบุญทำบุญอยู่แล้วเรา
แล้ว ใช่ครับเรา
เพราะเรามันก็ไม่มีอะไรมากมายนะเราก็อยู่ไป
ครับ เรามีน้อยเรา
ครับ ฝาก F ฝาก
เรา
เอฟ ซี ร่วมตั้งอนุโมทนา
ครับผมฝาก
สาธุกับพวกเราด้วยเนาะ
เอฟซี ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ คือวันที่
วันที่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดทอดแล้ว
สิบสองเนี่ย
สิบสองก็จะเอาเข้าอำเภอครับทอดอยู่ที่บ้านตะกูลใหญ่
กฐินบ้านบ้านพี่ยันนะครับ บ้านป่าคงใหญ่
ครับก็แกก็รับกฐินมาหนึ่งกองสองกอง
ผมก็จะทำเป็น
ให้ลูกให้น้องทิวกับให้พ่อ
ทำเป็นต้นเงินก็เอาเข้าอำเภอครับผมก็
ก็เอามาแจกจ่ายให้พวกเราร่วมทำบุญกันก็
ครับ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะครับพี่โบกรถก่อน
โอเค
วันนี้ลูกค้าเยอะครับ
มาเยอะครับไม่ค่อยมีเวลาถ่ายเลย
ลูกค้าเยอะเลยวันนี้
ใช่ครับ
นี่ครับ
บรรยากาศครับ
ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยครับ
รถแน่นเลยครับเพิ่งมา
วันนี้วันหยุดวันเสาร์
ก็ไม่มีเวลาถ่ายกันนะครับ
รถแน่นเลยครับ
อาจารย์ก็มี
ก็ไปโบกรถเหมือนกันครับวันนี้รถ
ได้ถ่าย
ปกติไม่ค่อยได้โบกครับวันนี้รถเยอะครับ
ถ่ายทีละช่วงต่อๆกัน
ครับ
ครับอืม
บิวก็ได้ต้องไปเสิร์ฟอาหารช่วยเขาคนก็เยอะครับ
ใช่ครับ อืมน่ะน่ะถ่ายหน่อยถือหน่อยถ่าย ครับสวัสดีครับ
โอเล่โอเล่ก็งานยุ่งวิ่งทั้งวันเหมือนกันครับเพิ่งได้มานั่งนี่ผมกับ
ก็ วิ่งทั้งวันเพิ่งได้นั่งไม่นานครับ
โต้งก็โบกรถ
วิ่งซื้อของ
โอเล่ก็วิ่งทั้งวัน
อะไรบ้างครับ
เพราะว่าคนเยอะ
ยังไงก็ครับฝาก เอฟ ซี ครับร่วม อนุโมทนาบุญกับพวกเราด้วยนะครับซอง กฐินของน้าสายัณห์ ผมก็ใส่ไปละ หนึ่งร้อยรูปี
ครับ
<laughs> ก็ ครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่ได้ร่วมทำบุญก็แค่แค่อนุโมทนาบุญกับพวกเราก็พอครับ ก็ นยันก็ร่วมนยันก็เอากองกฐินมาสองกองเนาะ
ครับ
จะตั้งกองกฐินทำบุญให้น้องทิว แล้วก็ให้คุณพ่อใช่ไหมครับพ่อน้าสายัณห์ ครับก็ พวกเราก็ ไปอนุโมทนาบุญด้วยครับ ก็แจกแจกในทุ่งนาหมดแล้วเนาะ
ครับผม
มีเหลืออีกไหมซอง
เหลืออยู่ซองเดียวครับ
เหลือซองเดียวเหรอ
แต่วันนี้ไม่ได้เอามา
เอาลองลองดูนะถ้าเกิดไม่มีใครใส่ ใกล้ๆเดี๋ยวผมก็ใส่ให้อีกซองถ้าไม่มีใครใส่จริงๆนี่เหลืออีกซองเหรอครับ
ครับผม
นี่ครับไม่ เห็นแบบนี้ พวกเราเนาะโต้งเนี่ยโอ้โห ความจริงความจริงโต้งขาเราก็ชอบทำบุญนะครับ
ครับ
เห็นแบบนี้นะครับ คือ เวลาผมไปกับโต้งเวลาโต้งผ่านวัดวัดไหนอ่ะเขาจะยกมือว่าเออโอ้
ผมก็จะ
ไม่น่าเชื่อนะ
ผมก็ใส่บาตรทุกวันครับแต่โต้งก็ถามอยู่ว่าที่ยันใส่บาตร
โต้งจะ ไม่น่าเชื่อว่าเออ
ตรงไหนแต่ ที่เถียงนาไม่มีที่ใส่บาตรครับผมก็ต้องใส่
วันวันเกิดโต้งอ่ะโต้งก็พยายามตั้งใจครับซื้อขนมมาจะไปใส่บาตร ตอนเช้าแต่ว่าตอนเช้างานยุ่งเออก็เลยมาสายละ เลยเลยก็เลยไม่ได้ไปใส่อืม แต่ทุกครั้งจะเวลาผ่านวัดผ่านเจอหลวงพ่อเจอเลยเขาก็จะ ไหว้ ใช่ไหมโต้ง เป็นความจริงเป็นคนใจบุญใช่ไหม ไม่ได้เกเรอย่าง
ใจบุญ
อาจจะอาจจะมีผิดพลาดเกเรแต่เบื้องลึกเบื้องหลังในใจคือเป็นคน ใจบุญใช่ไหมครับ
ครับครับ
เห็นไหมไม่น่าเชื่อครับ
ผมผมอยู่พอผมอยู่บ้านผมก็ได้ได้ใส่บาตรทุกวันครับ
อืม อืม
พอใส่บาตรเสร็จก็มาครับ
อ่า
มาทำงาน
<laughs> นายันก็เหมือนกันครับนายันก็ใส่บาตรทุกวันนะให้น้องทิว
ใส่ทุกวัน
ครับ อืม ก็ โอเคครับไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอถ้าจังหวะว่างเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ ไอ้บิวน้องบิวต่อนะครับเนาะว่าน้องบิวใส่ไปเท่าไหร่
ครับ ครับ
แต่น้องบิวบิวก็ใส่ไหมเมื่อวาน
ใช่ครับ
ไม่รู้ใส่เท่าไหร่ครับยังไงเดี๋ยวรอเพราะวันนี้เนี่ยครับถ่ายลำบากมากเลยโต้งก็แวบๆไปโบกรถ
เพราะว่า ครับ
ลูกค้าเยอะมากก็เลย แอบถ่ายไม่แอบถ่ายเราก็ว่างก็ถ่าย แต่มันไม่ค่อยว่าง โอเคยังไงเดี๋ยว
ลูกค้าเยอะครับ
โอเคยังไงเดี๋ยวรอไปสัมภาษณ์น้องดิวน้องบิวต่อครับครับ ไปครับ สวัสดีครับ
ค้าเยอะจริงๆครับ
เยอะมากครับ
แน่นเลยครับ
เออ ครับ ผู้เจอตัวแล้วหา หาตัว
ไม่เปิดไม่ได้ยาเลย
สวัสดีครับ
หาตัวยากมากครับบิว วันนี้งานเยอะ ไม่เมื่อวานใส่ซองไปเท่าไหร่ ใส่ใส่ไหม ซอง
ห้าบาทเนี่ยพี่
อ๋อเหรอเอ้าไม่ไม่ได้วิ่งหนีตามคลิปนะ
เอามาใส่อยู่ครับ
อ๋อ ไม่ได้วิ่งหนีเนาะ
ครับ
อ๋อใส่อยู่ อ๋อ ในคลิปก็เป็นมุกกันนะครับ
ครับพี่ในคลิปเป็นมุกแต่ใส่อยู่ครับพี่
เป็นมุกกัน ใส่อยู่กี่บาท
ใช่
ห้าบาท
ใส่ห้าบาทสิบบาทครับพี่เพราะว่าไม่ยังไม่มีตังค์ครับพี่
อ๋อก็ถือว่าใส่อยู่ ถือว่าใส่โอเค
ถ้ามีถ้ามีเยอะเดี๋ยวผมทานเยอะครับพี่
ถือว่าใส่
นะครับผมครับ
ทำบุญกับน้ายันนะ
ครับทำบุญกับน้ายันไปครับพี่ถ้ามีโอกาสผมจะร่วมทำบุญกับน้ายันอยู่ครับ
เออ อืม อ่า
ถ้างานแต่งเขาผมจะใส่เยอะอยู่ครับพี่
อืม
ครับไปงานแต่งน้ายัน
โอเคโอเค สรุปทุกคนใส่หมดนะครับ
ครับผม ใส่หมดครับพี่
สามคน
ครับผม
โอเคคลิปนี้แค่นี้แหละ
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมบ๊ายบาย